สวัสดีครับ LIGHTSABER Thailand ครับ วันนี้เราจะมาดูงานจีนกันนะครับว่า ข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเคสของ ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเขาซื้อ มานะครับ งานจีนซึ่ง ซื้อจากที่อื่นนะครับ แล้วก็มัน เหมือนกับว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าไปใช้ที่ชาร์จกำลังไฟ เกินนะครับ เกินกว่าตัวดาบ ที่มัน request นะครับ ก็ปกติเนี่ยก็จะใช้แบบพวก 3.7 นะครับ 3.7 โวลต์ ถ่านเนี่ยที่ใช้มันจะเป็น 3.7 โวลต์ใช่ไหมครับ ก็ต้องใช้ ที่ชาร์จ อยู่ที่ 4.7 4.2 หรือ 5 โวลต์นะครับ ไม่เกินประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้ ถ้าเกิดใช้เกินมากกว่านี้มันจะทำให้บอร์ดหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยเสียนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย บอร์ดน่าจะเสียนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูข้างในของเขาก่อนนะครับ งานจีนมันก็จะประมาณติดตั้งมาประมาณอย่างนี้นะครับ มันจะไส้ในมันจะแบบดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเป็นลำโพงถ่านแล้วก็ บอร์ดนะครับ แล้วก็ เป็น LED นะครับข้างใน เป็น heat sink LED อันนี้จะเป็น heat sink แล้วก็ LED นะครับ มันลักษณะมันก็จะเหมือนไฟฉายนะครับ มันจะไม่ได้เหมือนกับพวก ตัวที่ทำออกมาแบบมีแชสซีหรือว่า มีการวางระบบอะไรที่ดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดจีนนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดจีน มันพอเล่นได้นะครับ แต่ว่า เวลามันเสียหรืออะไรมาเนี่ย ผมจะ ซ่อมไม่เป็นนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จักบอร์ดนะครับ บอร์ดตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นบอร์ดที่ fix ทุกอย่าง setting ทุกอย่างในบอร์ดฝังมาในบอร์ดอยู่แล้ว จะไม่มีการแบบปรับแต่งข้างนอก หรือว่า SD card ให้มาปรับแต่งอะไรได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นช่องแบบปุ่มกด recharge port ตัวไฟช่องออกแบตเตอรี่แล้วก็ออกลำโพงแล้วออกไฟแค่นั้นนะครับ ในกรณีนี้เนี่ย ไอตัว recharge port มันจะ ต่อตรงกับตัวบอร์ดแล้วค่อยไปถ่านนะครับ เวลาชาร์จไฟเนี่ยมันก็จะผ่านบอร์ดก่อนอันดับแรก แล้วก็ค่อยไปถ่านอันดับที่2นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใช้ตัวชาร์จไฟที่มันเกินกำลังไฟของมันเนี่ย เวลาเราเสียบเข้าไปมันจะผ่านบอร์ดก่อนใช่ไหมครับ ถ้าเกิด ใช้ ตัวที่ชาร์จเกินเนี่ยมันจะเกินขนาดมันเนี่ย บอร์ดอันดับแรกคือบอร์ดมันรับไฟก่อนแล้วมันรับหน้าก่อนแล้ว บอร์ดมันก็จะเสียก่อนนะครับ ทางที่ดีเนี่ยควรจะ ต่อ recharge port นะครับ ตัวที่จะแบบ ชาร์จเข้าถ่านเนี่ยก็ควรแบบชาร์จเข้าถ่านโดยตรงนะครับ โดยที่ไม่ผ่านบอร์ด แล้วก็ให้ถ่านเนี่ยจ่ายไปหาบอร์ด ทีหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นวิธีเนี้ยเวลาเราทำอะไรผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย ถ่านมันจะพังก่อนแล้วค่อย ถ่านมันจะพังก่อนบอร์ดนะครับ บอร์ดมันจะยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ย บอร์ดน่าจะไปแล้วครับใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองต่อดูแล้ว มันรวนฮะไฟมัน จะเปิดค้างอยู่ตลอดเวลานะครับ มันจะรวน แล้วก็มันอาจจะเปิดเล่นได้แป๊บๆนะครับ แล้วก็ เพี้ยนเหมือนเก่านะครับ มันก็คือไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าพวก IC หรือว่าวงจรต่างๆของมันเนี่ย <coughs> พอมันโดนกำลังไฟที่มันเกินขนาดเนี่ย มันอาจจะทำให้ช็อตได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับผมแล้ว ผมซ่อมไม่ได้นะครับ ก็ วิธีแก้นะครับ ก็ พอบอร์ดมันพังแล้วมันก็แก้ไม่ได้แหละ นอกจากว่าเปลี่ยนพวกเนี้ย แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันพังตรงไหนนะครับ ทางที่ดีคือซื้อใหม่ง่ายกว่าครับ ก็จะขอเตือนไว้ว่าถ้าเกิดว่าถ้าจะเล่นทั้งทีเนี่ยก็เล่นตัวดีๆไปเลย แล้วก็ตัวที่มันแบบว่าสามารถ ทางช่างเนี่ยสามารถ ซ่อมได้ด้วย แล้วก็แก้ไขมันได้หรือว่าเคลมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ซึ่งอันนี้คือผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดเล่นกับผมเนี่ย ผมจะใช้พวก soundboard ที่มันเป็น ใช้งานได้แล้วก็มีการแก้ไขได้แล้วก็ เคลมได้ซ่อมได้นะครับ ก็จะเป็นพวก Verso นะครับ อย่างเงี้ย Verso จะเป็นบอร์ดเล็ก แล้วก็ CFX หรือว่า Profi Board นะครับ Profi Board เนี่ยก็มันจะเป็นบอร์ดพวกระดับสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ มันจะเป็นมันตัวท็อปเลยแหละ ก็ อย่างเงี้ยผมสามารถแก้ไขมันได้นะครับ ผมจะรู้ว่า มันเป็นอะไรนะครับ ผมจะค่อนข้างรู้ชัวร์นะครับ รู้แน่นอนว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับวงจรนะครับ อย่างเงี้ยฮะ Verso เนี่ยมันจะเป็นบอร์ดที่ เป็นมาตรฐานกว่านะครับ มันจะ อยู่ในกลุ่มใน rank ที่นักสะสมเขาเล่นกันนะครับ แต่สำหรับว่าถามว่าตัวนี้มันเล่นได้ไหมโอเคมันเล่นได้ มันเล่นได้จริงครับ มันราคาถูกมันเล่นได้จริงนะครับ ตัวหนึ่งก็ของงานจีนพวกนี้มันก็ไม่กี่พันนะครับ แต่ว่าพวกงานสะสมพวก custom ที่แบบใช้บอร์ดระดับ rank สูงๆนะครับ มันก็จะ rate ราคามันก็จะแพงหน่อย มันจะ8-9 พันหรือหมื่น up หรือ20,000มันก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ลำดับ tier ของมันนะครับ แต่เวลามันมีปัญหาอะไรมาเนี่ย ผมจะแก้ไขได้หมดนะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ แนะนำถ้าเกิดอยากจะเล่นดีๆเลยก็ ไปเล่นพวกงาน custom ที่มัน เป็นบอร์ดดีๆหน่อย แล้วก็ พวกเปลือกมันเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ว่าจะเป็นอะไรแต่ไส้ข้างในครับ ถ้าเกิดคุณภาพมันดี ลูกเล่นความเสถียรอะไรมันสูงมันดี แล้วก็มันสามารถแก้ไขซ่อมได้อย่างเงี้ย คือ มันก็จบนะครับ มันก็จะดูแลได้นะครับ แต่ถ้าเป็นบอร์ดจีนมานะครับ ผมจนปัญญานะครับ ผมอาจจะไม่ได้เก่งมากถึงขั้นแบบว่า ทำอะไรกับพวกชิ้นเล็กๆพวกนี้ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จักมันนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ทางแก้ไขก็คือเปลี่ยนบอร์ดใหม่ พอเปลี่ยนบอร์ดใหม่เนี่ยก็ต้องเปลี่ยน แบตถ้าแบตเตอรี่ใช้ได้ก็ใช้แบตเดิม แต่พอเปลี่ยนบอร์ดใหม่ปุ๊บ เราก็ต้องหาแบตเตอรี่ที่มัน support กับบอร์ด หรือว่า LED ที่มัน support กับบอร์ด ลำโพงที่มัน support กับบอร์ดนะครับ ถ้าเกิด ใช้เนี่ยลำโพงเล็กนะครับ น่าจะประมาณ 20 มิลนะครับ มันเป็นลำโพงตัวแฟลตนะครับ ตัวบางนะครับ แต่ถ้าใช้จริงๆก็ต้องแบบเป็นพวก ตัวอ้วนอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เสียงเบสเสียง ต่างๆเนี่ยมันดีกว่านะครับ ส่วน LED เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับ เป็นไตคีธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่า เปลี่ยนมาใช้พวก High Power แบบอย่างนี้ได้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ แรงกว่านะครับ หรือว่าเปลี่ยนไปใช้พวก NeoPixel เลยก็ได้ครับ NeoPixel มันก็จะใช้ Connector Pin ประมาณนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็จะเล่นแบบ ควรเล่นแบบที่มันเป็นของใหม่รุ่นใหม่ แล้วก็สภาพ คุณภาพดีๆไปเลยดีกว่านะอันนี้แนะนำ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ล้มเหลวนะครับ เพราะว่าผมทำอะไรมันไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่ ก็คือทางที่ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณที่รับฟังและรับชมครับ May the force be with you.